ปาล์มสามปีขาดการดูแลจะเริ่มต้นยังไงดีปาล์มขาดการดูแลไม่ยากครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องฟื้นต้นปาล์มใหม่ก่อน ต้องทำให้ต้นปาล์มมีความสมบูรณ์ ต้องเติมอาหารเพิ่มพลังงานให้ต้นแข็งแรง และซ่อมแซมส่วนที่เสียหายในช่วงที่การขาดการดูแล ให้เริ่มใช้สูตรหนึ่งก่อนได้เลยครับ จะเป็นสูตรที่บำรุงต้น รากใบและปรับสภาพดิน และฟื้นฟูต้นได้รวดเร็ว อาจจะใช้เวลา หก เดือนเพื่อฟื้นต้น แต่ก็ต้องดูว่าเราขาดการดูแลมานานแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ได้ทิ้งให้โทรมนักนะครับ ก็ฟื้นเร็วแน่นอน แต่ของแบบนี้นะครับต้องใช้เวลา ไม่มีปุ๋ยเทวดาไหนนะครับที่ใส่วันนี้เห็นผลต่อเช้ากับปาล์มสามปีแนะนำครั้งแรกนะครับ ให้ใส่สี่ถึงห้าช้อน ถ้าโทรมเยอะนะครับ ก็อาจจะห้าช้อน ถ้าโทรมไม่มากนะครับ ก็อาจจะลงมาสี่ช้อนต่อต้นครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือให้ดูความต้องการของปาล์มเป็นหลัก และวิธีใช้ก็คือโรยรอบๆต้น แล้วก็ห่างจากโคนประมาณสองเมตร ปาล์มดีครับใช้ง่ายสะดวกครับ มีธาตุอาหารครบ ไม่ต้องผสมปุ๋ยอื่นนะครับ ใช้แค่ปาล์มดีเทได้เลยเทชีสนะครับ แล้วก็ตัก แล้วก็โรย แค่นี้เองครับ แค่นี้ก็ต้นปาล์มได้รับอาหารที่ปาล์มต้องการได้อย่างแน่นอนครับ วิเกษตรกรท่านใดนะครับอยากทราบวิธีใช้เกี่ยวกับอาหารพืชปาล์มดีคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำครับผมฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อดูข้อมูลปาล์มดีก่อนใครผมเตปาล์มดีครับ